วันนี้เลือกมาทางนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ทางลัดไปโรงเรียนหรือไปวัดนะคะ โอ้หลุมค่ะทุกคน อันนี้คือฝั่งนี้เป็นป่าช้าทั้งหมดนะคะ ดูค่ะถนนหนทางเนาะค่ะทุกคน เป็นป่าช้าเก่าทั้งหมดนะคะเนี่ย2-3 ปีที่ผ่านมาก็ยังมีการใช้อยู่นะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ เป็นป่ารกแล้วค่ะ แล้วก็เหลือแค่หลักนะคะ เห็นไหมคะ หลักก็ยังอยู่อู้มาถูกที่หรือเปล่าเนี่ย เป็นป่าช้านะคะเนี่ย ป่าช้าทั้งหมดเลย ดูถนนหนทางค่ะ มาดามโมโพก็เสี่ยงมานะคะ ไม่รู้เลยนะคะเนี่ย รีบไปค่ะทุกคน อันตรายค่ะ อุ้ย โอ้เนี่ยค่ะ ถนนหนทางค่ะ โอ้เนาะ ดูนะคะ ถนนชนบทค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่นาของชาวบ้านนะคะ เห็นไหมคะแถวนั้นก็จะเป็นป่าช้าทั้งหมดเลยนะคะ ขอขมาลาโทษเด้อ เนี่ยค่ะ รถไถมานะคะแถวเนี้ย โอ้พี่น้อง เส้นนี้นานมากแล้วนะคะ ที่มาดามโมโพไม่เคยมานานมากแล้วนะคะ เนี่ยทางเข้าป่าช้าทั้งหมดเลยนะคะ อู้น่ากลัวอยู่นะคะ ประมาณ 20 กว่าปีแล้วนะคะ เส้นทางแห่งนี้ที่มาดามโพไม่ได้มานะคะ ก็เสียวสันหลังนิดๆนะคะ เพราะว่าเรา ก็ไม่ค่อยได้มานะคะ ถ้าใจไม่ถึงอย่ามาเนาะค่ะทุกคน ทางมันเปลี่ยวมากเลยนะคะ มาดามโพก็ขับรถมาเรื่อยๆนะคะ ดูค่ะ อุ้ย พี่น้องจ๋า โอ้ ไปได้ไหมเนาะบาทเนี่ยเอ้า ดูค่ะทุกคน โอ้ยไปได้ปะเนาะ โอ้ยตายแล้วตายแล้ว จอดอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยหนึ่งสองสาม โอ้ พี่น้องเอ้ย ไปเลยนะคะเนี่ย โอ้ ดูค่ะถนนค่ะทุกคน โอ้ยทางเล็กๆนะคะ เนี่ยค่ะ ทางตรงนี้ก็ทะลุหมู่บ้านเลยนะคะ ทางน่ากลัวมากนะคะพี่น้องคะ ป่าช้าทั้งหมดนะคะเนี่ย โอ้ ทางเข้าป่าช้าเด้อค่ะพี่น้อง อู้น่ากลัวเหมือนกันนะคะนี่เห็นไป มาดามมาโพกกับใจสั่นวิววิวจังหน่อยอยู่เด้อค่ะ อู้ จอดก่อนจอดก่อนค่ะ โอ้เสียงอย่างน้อยบาดนี่ ทางเล็กๆนะคะ นี่แหละเด้อชนบทบ้านเราค่ะ โอ้ ทางตรงนี้ก็ทะลุหมู่บ้านเลยนะคะ ตรงนี้จะทะลุบ้านเจลีด้วยนะ โอ้เป็นป่าหมดเลยค่ะทุกคนเห็นไหม เป็นป่าหมดเลยเนี่ย โอ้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  <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง สวัสดีค่ะ
เครื่องโยกที่ร่างอีก
ไก่ขีดเครื่องวัดละไก่
ฮะ
ขีดละป่อช่วยอะไรอีก เครื่องวัดแต่ใส่ขี้ตัวละ
อ๋อ ถ้าถ่ายหน้าสุดแล้วเร็ว
เออมาทางป่าช้านะคะวันนี้
เออมาทางประชาเจอหรือเปล่า
มันเส้นปูดได้จังไหนได้
โอ้มาเส้นใหญ่
วันนี้วันพระให้ญ่
โอ
โอ้ไม่เป็นไร
ไม่ใช่ เอ้า
ไม่เจอ
เอาผู้ใดมานำนะ
ฮะ
ฮะ
<laughs> เอาของวัดมานำ
เอาคือว่าให้เพิ่นลงก่อน
เฮ้ยลงกันบ่ <laughs> โอ้ยเนาะ
<laughs> ที่ไหนมาไหนนี่ เอาของไปขึ้นวัด
มานี่แหละคืนวัด
ก็เลยมาทางนี้พอดีเลย
ใช่มาทางนี้
เออ มาเยี่ยม
เสี่ยงตายมานะคะนี่ทางนี้ทางป่าช้านี่เปลี่ยวมากนะคะทุกคน
เออ
ทางก็ไม่ค่อยดีเด้อค่ะเด้อ
ร้องเต็มที่เต็มเสียงก็ไม่มีใครได้ยินเนี่ยมาทางนี้นะ
หนูไม่กล้าไป
ฮะใช่ใช่ใช่โคตรเปลี่ยวเลยทางนี้นะ
ก็มันไม่มีบ้านคนเนาะ
ไม่มีบ้านคนแล้วก็
ไม่มีเรียบคนเลยเนาะ
ไม่มี
อันนี้หลังสุดท้ายก่อนที่จะเข้าประชา
น่ากลัว เออเนาะหลังสุดท้ายก่อนที่จะเข้าป่าช้าตรงนี้เนาะ
อ่ะ
ว้าเธอ
แต่ก่อนแถวนี้ก็ ที่อยู่มูมานะ ซ้ำ
ใช่ใช่ทางตรงนี้แต่ก่อนก็เนาะแต่ก่อนแห่ศพก็ไปทางนี้แหละหมู่เก้านะ
แห่ศพ
หรือว่าฝั่งนี้ก็จะแห่ศพมาทางนี้ทุกศพแต่ก่อนนะหามศพมา
บ้าน หมู่เก้าก็ทางนี้แต่ก่อนนะ
ใช่
อันนี้คือเป็นทางที่เขาเอาผีไปเผา
ใช่
เวลามีศพมีอะไรเขาก็จะแห่มาทางนี้
เขาก็จะวาง
แห่มาทางนี้
ตรงนี้ก่อน
โอ้มาดามหมู่พวกก็เสี่ยงมาเนาะพูนะ
เดิน
อุ้ยพี่น้องมันบ่ได้ง่ายได้ทางนี้นะคะเด้อ อุ้ยเปรี้ยวอีหลีเลย เปรี้ยวคักอีหลี
ไม่กล้าไปหนูนะ
ยอมรับเลยอ่ะ ปลาสมอเจอเจ้าไหน
มาชม
เสร็จแล้วบ่
อีกนาน
มาชื่นชมก่อนนะคะ
เดี๋ยวพามาดามเมืองโพนะท่านนะมาชื่นชมผลงานซะหน่อยก่อน
อู้แดดฮ้อนค่ะมัน
อันนี้เป็นบ้านฝาแฝด
บ้านฝาแฝดฮะ ทีแรกก็ว่าจะทำเป็นเหมือนห้องเช่าใช่ไหม
จ้า ใช่
แล้ว
แล้วทีนี้มันเป็นสองครอบครัว
เออ
เป็นสองครอบครัวแล้วมันจะอยู่ยาก
โอ
มัน้ตามหลักบ้านเฮานี่คาดว่า มีสองครอบครัวก็คือสิแยกกันอยู่คนละเฮือน
อืมแม่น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 
อยู่ร่วมกันเนี่ยมันในอนาคตมันอาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน
มีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้น
น่าจะเป็นอย่างนั้นโดยประมาณ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวพามาดามเมืองโพชม อันนี้ก็จะทำห้องขนาด แต่ละหลังก็สีประมาณ พื้นที่นอนนี่ประมาณ3 เมตร
3 เมตรบ่
3 เมตรคูณ3 เมตรส่วนพื้นที่ใช้สอยข้างหน้าก็
เออเนาะ
รวมเบ็ดเสร็จแล้วน่าจะประมาณ5คูณ
5 คูณ
5 5คูณ 10นั่นแหละ
5 คูณ 10เนาะ
รวมทั้งสองหลัง5คูณ 7มั้งหลังนี้5คูณ 7 5คูณ
โอ้
6นี่แหละ
เออก็น่าอยู่อยู่แหล้วมีห้องน้ำของไผของมันเลยเนาะ
ของใครของมัน
ไม่ต้องแย่งกัน
บ่ ต้องยากกันเวลาสิเข้าห้องน้ำ
มีหากระจกพร้อม
เออ
มีกระจกด้วยนะ เบิ่งเด้อ ปาดนั่นที่นอนเก่าเพิ่นบ่ คักเอาเนาะ แน่ ที่อยู่คักเลยบัดนี้ อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ
ห้องน้ำเพิ่น
โอเคเลย
บ้านเก่าเพิ่นเดี๋ยวทำบ้านเสร็จนะให้เขารื้อ
สบาย อ๋อ
ให้เขารื้อออกคืนพื้นที่ให้คนอื่นอันนั้นเป็นที่ของคนอื่น
ที่ของคนอื่นนำเนาะ
ใช่ให้เขารื้อแล้วก็เคลียร์ทำความสะอาดคืนเขา
ก่อน สบายแล้วค่ะนี้
มีงูด้วยนะข้างล่างรังงูนั่นนะข้างล่าง
ฮะ
มีงูอยู่
ปาดลางูเลย
มันมีอยู่ตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างนะมันเป็นรังของมันหรือว่าเป็นอะไรมันอยู่ตร้งนั้นตลอด
โอ โอ้บ่ไปเด้อบ่เขาไปเด้อ
จักงูยัง
อันนี้ก็จะเป็นบ้านเก่าเขานะคะ แล้วก็ ทีมงานFC หรือจิตอาสาก็มาทำให้ใหม่เนาะได้ บ้านใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะคะ ยินดีด้วยนะคะ
จะได้อยู่แล้ว
ปาดคักเอา
พอดีอยู่เนาะ
คักนะ สบายสบาย
พอดีอยู่เอาเปาะ
พูนที่เนาะอันนี้คือบ้านเก่าพุ่นนะคะเด้อนี่
พังแล้วเห็นว่าน่ะหักแล้ว
พังหมดแล้วนะคะ
ถ้าเฮาบ่มาเฮ็ดให้เพิ่นก็คือสิได้หาป้ายโฆษณาเก่า
ใช่ใช่
หานั่นหานี่มาเฮ็ดใหม่แล้ว
เนาะ
พอได้อยู่ปีต่อปีไป
โอ้ฮะ
แต่ละปี
อุ้ยผ่านทางปราสาทมันก็ใจสั่นวิววิวสิวะ ปกติไม่เคยเป็นนะ
วันนี้วันพระ
วันพระด้วย
พระใหญ่ด้วย
เออเนาะ
นาที
มาดามมือผู้ไม่ได้สนใจดอกวันพระวันโกนวันหยังไปทั่วเทือกันไร
ไปทั่ว แค่คุยกอดเอวน้ำหลังจะมาว่าหัน
เนาะ โอ้ยเนาะมีแต่
ซ่อนท้ายมานำอยู่
<laughs> บ่เป็นหยังเดี๋ยวเขาก็ลงถึงเวลาแล้วนะ โอ้คักเอาบ้านเพิ่นยินดีน้ำเด้อค่ะ
มาดามเมืองโพมาเยี่ยม มาชมนะ
มาทางนี้ยังไงก็ต้องเจอบ้านนี้หลังแรกนะคะ ทางป่าช้า
แต่เขาคงไม่มาทางนี้แล้วละอันแห่ศพนะเขาขึ้นไปทั้งพุ่นหมดแล้ว
โอ้เขามีมาแล้วมันไปลำบาก
ทางมันยาก
ทางมันเป็นหลุมเป็นบ่อเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่แน่นะก็ถ้าเฮ็ดถนนใหม่เลยอาจสิมาทางนี้เลย เป็นไปได้เลย
เออเนาะ
ในอนาคตนะ
ใช่ใช่มาทางลัดหมู่บ้านนะทางนี้นะ ให้ไม่ดังไปมองป่าช้าอันมองเจมออันจุดเริ่มต้นตรงไหนป่าช้าก็ไม่รู้เหมือนกัน
กี่เด้มาดาม
ตรงไหน
เลยไหม
เลยที่ว่าข้ามน้ำไปบ่
เออ
โอ้ตรงที่ข้ามน้ำเมื่อกี้
เนี่ยป่าช้ามันอยู่ตรงนี้เองเนี่ยใกล้ๆนี่
โอ้ โอ้เมื่อกี้ว่าโอ้ลุ้นอยู่ว่า ข้ามน้ำได้บ่ข้ามน้ำได้บ่ว่าสัน
นี่แหละสมมติไป ในไม่ข้ามน้ำเห็นไหม
เออเออ
เจอกับเรียวนี่เลยนะทีนะ
โอ้ป่าช้าหมดเลยนะคะแถวนั้นนะ
เออก็เรียวจนตุระนาไม่ล้อ
เมนลึนะ
มูตัวหนา มู จนสุดตัว
โอ้ทาง โน่ 3-4 ปีที่ผ่านมาก็เลิกใช้ป่าช้านะคะ
แต่ก่อนเขาก็ยังใช้อยู่ เพราะว่าเรามีเมนแล้วเด้บ้านเรามี
ใช่ ที่แรกก็บ่มีไผใส่เมนเนาะเอาไปมากอะใส่ไปใส่มากก็บ่ใส่ป่าช้าเลยบาดนี้ เออเนาะ ยุคเปลี่ยนไปสมัยเปลี่ยนนะคะ คักอยู่เด้ป่าช้าเมื่อกี้เด้ สุดท้ายเราก็ที่สุดท้ายที่เดียวกัน มาดูบ้านเก่าเขาก่อนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านเก่าของเจลีแต่ก่อนเนาะค่ะ เบิ่งกันเด้อ ตอนนี้เพิ่นได้บ้านใหม่แล้วดีใจน้ำ ระวังงูนะคะ อุ้ย นี่เด้อค่ะบ้านเก่า อ้อมไปฝั่งโน้นก่อน
เข้าไปใกล้ได้อยู่งูเด้
งูเนาะ
งูอยู่เข้าไปใกล้ได้
ไปแล้วไปอ้อมทางพุ่น
บ่ละงูอยู่หันเข้าไปใกล้
ฮะงูอยู่ที่ตรงนี้เลยนะคะ
ระวังงูด้วยเนาะอย่ามอดเนาะ
เอองูหลาย ตอนนี้เป็นที่อยู่งูไปแล้วนะคะ ปลาอยู่ข้างๆ ไม่เข้าไปใกล้หรอกอุ้ยพนอน แต่ตอนนี้เลิกนอนตรงนี้แล้วเนาะ เป็นที่งูไปแล้วเพิ่นว่า โอ้ย ที่นอนเก่าเพิ่นค่ะ บ้านเก่าของเจลี่นะคะกับสามีเพิ่น โอ้ระวังงูนะคะเพราะว่างูมันซุกอยู่แถวนี้เด้อเพิ่นว่า เขามีรังงูอยู่แถวนี้นะคะ โอ้ยเนาะ เดินต้องระวังนะคะ นี่เด็ที่นอนเก่าเพิ่นตอนนั้นนะคะ ที่นอนเก่าของเจลีนะคะ เพิ่นว่าข้างล่างอาจจะเป็นรังงูนะคะอยู่ข้างล่างนะคะ ดามภูก็ ไม่ขอเข้าใกล้มากด้วยค่ะเด้อ เห็นไหมตรงโน้นนะบ้านใหม่เพิ่นนะคะ โน่นยายมอนค่ะนั่งอยู่ตรงโน้นนะคะ ที่นอนเก่าเพิ่น ไปถอยทับ จิตอาสาก็ทำงานขมักเขม้นนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะทุกคน บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านหลังสุดท้ายแล้วก็ไปฝั่งโน้นก็เป็นป่าช้าทั้งหมดเลยนะคะ ใจสั่นหมดเลย ผ่านป่าช้า ถึงเวลาต้องกลับสักที นะได้ครับ ได้หน้าต่างเรียบร้อย
สวยงามแล้ว
สวยงามแล้วสวยงามแล้ว หน้าต่างมีจักบานนี้ บานหนึ่งบ่
หน้าต่างหนึ่งบานแล้วก็เป็นบานสไลด์เหมือนบ้านของลุงศาสตร์อะไร
โอ้ โอ้ค่ะ
เป็นบานสไลด์
เนาะ
สวยงาม
สวยงาม
จ้ะ
ถึงเวลาต้องกลับเสียแล้วบานนี้
เมื่อระบบนี้
เมื่อแล้วเมื่อแล้ว มากับมาทางป่าช้าพี่น้องเอ้ย
บอกคนซ่อนข้างหลัง
<laughs> ทางป่าช้าน่ากลัวมากเลยค่ะ มาดามโพก็ไป คลิปนี้มาดามโพขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามโพทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมก็ได้ สวัสดีค่ะ